เคยมาทำผ้ากฐินในพิธีของมหายานนะคะ ก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่า ซาบซึ้งนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า อิ่มบุญจริงๆนะคะ ทุกท่านคงเห็นด้วยกับ การมาทำบุญในวันนี้นะคะ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขนะคะ ความเจริญ ความรุ่งเรืองด้วย อานิสงส์แห่งบุญที่เราได้ทำร่วมกันในวันนี้นะคะ ขออานิสงส์แห่งบุญนี้นะคะ เป็นมหาบุญมหาบารมีนะคะ ให้ทุกท่านมีความเจริญรุ่งรุ่งเรืองนะคะ มีความสุขด้วยจตุรพิธพรชัย สิริอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัตินะคะ ให้มีดวงตาเห็นธรรม มีสติมีปัญญา แล้วก็มี ธรรมะนะคะ ที่เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปมีความเป็นมงคลตลอดกาลทุกเมื่อค่ะ
สา
ค่ะ
ธุชื่นใจครับชื่นใจ